เมื่อพนักงานมีความคาดหวังแตกต่างกัน จะทำอย่างไรให้พนักงานมี passion และนำมาต่อยอดความสำเร็จในชีวิตและการทำงานได้ มาฟังเทคนิคดีๆ ไอเดียดีๆ จากอดีตผู้บริหารองค์กรชั้นนำและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้พนักงานมีภาพจำและประสบการณ์ที่ดี เกิดความผูกพันต่อองค์กรที่ยั่งยืน โดยคุณครูพี่อ้อในรายการ People Passion Podcast
ครูพี่อ้อสวัสดีค่ะ ท่านกำลังฟังรายการ People Passion อยู่นะคะ เคยไหมคะที่เราต้องสื่อสารกับคนหลายๆคนนะคะ แล้วก็เราถกเถียงกันไปมานะคะ มีมุมมองของแต่ละคนนะคะ ซึ่งการการถกกันในมุมมองที่หลากหลายไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มักจะเจอเสมอๆเลย เถียงกันไปเถียงกันมากลายเป็นมีอารมณ์นะคะ เกิดแบบว่าฟิวขาดนะคะ กลายเป็นการแบบทะเลาะกันบาดหมางกัน เป็นความขัดแย้งก็ทำให้มีผลต่อความสัมพันธ์ของคนที่ทำงานนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นว่า เอ่อใช้เวลาในการประชุมหรือการพูดคุยเป็นนานสองนานเลย เมื่อเอ่อหนึ่งชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงก็ผ่านไป สามชั่วโมงผ่านไป ยังไม่ได้ข้อสรุปหรือว่าเนื้อหาสาระที่จะต้องแยกย้ายกันไปทำงาน ก็เป็นการสูญเปล่าในเรื่องของเวลา นะคะ บางทีก็อาจจะถกกันไปถกกันมาโดยที่เหมือนพูดกันคนละเรื่องสองเรื่องนะคะ ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน หรือบางครั้งเนี่ยเราประชุมเพื่อที่จะหาวิธีการแก้ปัญหานะคะ หรือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ นะ ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มาสักที เราก็จะพูดวนอยู่แต่วิธีการเดิมๆนะคะ จากประสบการณ์เดิมๆที่เราคุ้นชิน บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการประชุมนะคะ จะมีคนอยู่ สองสาม คนที่นำเสนอไอเดียตลอดเวลาเลย แต่คนที่เหลือเนี่ยเงียบแล้วก็นั่งฟัง ได้แต่พยักหน้ามองกันไปมองกันมา พอเราไปถามเขา เขาก็อาจจะตอบว่า เขาไม่มีไอเดีย no idea คิดไม่ออกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนออะไร มันอาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะ อ้อก็เลยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเครื่องมือที่จะช่วยลดปัญหาที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เจ้าเครื่องมือนี้ก็คือหมวก หก ใบ หรือว่า Six Thinking Hat นั่นเองนะคะ เครื่องมือนี้เนี่ยมีมานานแล้วเช่นกันนะคะ แต่ก็ยังคงมีความทันสมัยอยู่นะคะ ก็คือสามารถนำมาปรับใช้นะคะ การลดปัญหาอย่างที่บอกไป บางทีเราก็เอามาใช้ในเวลาที่เราเอ่อต้องการจะ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะหรือว่าเป็นการกระตุ้นให้พนักงานของเราเนี่ยเขาคิดในแง่มุมที่หลากหลายครบถ้วนมากขึ้นหรือบางทีก็เอามาใช้กับการสื่อสารก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เอาไปใช้กับการประชุมหรือการพูดคุยกันในวงสนทนานะคะเพื่อให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้เช่นเดียวกันเครื่องมือนี้เนี่ยคิดโดยดร.เอ็ดเวิร์ด เดอ โบโนนะคะอาจจะคุ้นเคยนะคะเขาก็เป็นผู้ที่เป็นเจ้าพ่อของการคิดนอกกรอบหรือ lateral thinking นั่นเองค่ะ ไอ้เจ้าหมวกหกใบเนี่ยนะคะมันคืออะไรนะคะมันคือการสมมุตินะคะมีหมวกทั้งหมดหกใบโดยใช้สีมาเป็นตัวกำหนดซึ่งมีทั้งหมดหกสีนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะคะว่ามีสีอะไรบ้างแล้วก็มันมีความหมายมีคำแนะนำอะไรในวันที่เราเวลาที่เราสวมหมวกใบนั้นเวลาที่ใช้คือให้เราแค่จินตนาการว่าตอนนี้อ่ะสมมติว่าเป็นหมวกสีขาวนะคะตอนนี้เรากำลังชวนทุกคนมาสวมหมวกสีขาวกัน นะคะก็ทุกคนใช้จินตนาการอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องหมวกมีหมวกจริงๆนะคะในการประชุมหรือในการพูดคุยแต่ว่าจะเป็นที่เข้าใจกันว่าหมวกแต่ละสีเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วชวนให้ทุกคนคิดในแง่มุมไหนกรอบความคิดคืออะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหมือนได้ ชวนทุกคนเนี่ย คิดไปในทางเดียวกันหมายถึงว่าไปไปในเฟรมเดียวกันแต่ว่าทุกคนก็ยังคงมีอิสระนะคะในการที่จะนำเสนอในแง่มุมที่แตกต่างได้เพียงแต่ว่ามันจะไม่สเปะสปะแล้วก็จัดระเบียบความคิดนะคะแล้วก็อย่างเป็นระบบแล้วก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะในแง่มุมต่างๆจะได้ไม่หลุดประเด็นไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ตัวการอธิบายเลยแล้วกันนะคะอาจจะเกินสิบนาทีนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ไล่เรียงในเรื่องของความหมายแล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังด้วยนะคะ หมวกหกใบเนี้ยนะคะสมมติว่าเราจินตนาการว่าเราได้สวมหมวกแล้วเราเป็นการจำลองนะคะแล้วก็ค่อยๆแชร์มาทีละประเด็นนะคะใบที่หนึ่งนะคะคือสีขาวค่ะ ใบที่สองหมวกสีแดง ใบที่สามหมวกสีดำใบที่สี่หมวกสีเหลืองใบที่ห้าหมวกสีเขียวแล้วก็ใบที่ใบสุดท้ายคือใบที่หกคือสีฟ้าค่ะ อ่ะคราวนี้มาดูกันค่ะอย่างหมวกสีขาวนะคะเราอาจจะต้องแบบบางคนบอกโอ้ยหกใบฉันงงฉันสับสนนะคะอ๋อก็จะมีเทคนิคในการจำนะคะด้วย feeling ที่เรามีต่อสีสีนั้นมันก็จะช่วยให้ง่ายขึ้นนะคะลองฟังกันดูแล้วกันนะคะอาจจะสอดแทรกด้วยในเรื่องของไอเดียของตัวเองนะคะ นั่นก็คือสีขาวเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรคะนึกถึงความบริสุทธิ์นึกถึงความเป็นกลางมันไม่ขะมันไม่ดำมันไม่แดงมันไม่เป็นสีสันใช่ไหมคะมันเป็นกลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สวมหมวกสีขาวก็คือการชวนให้ทุกคนเนี่ยเอ่อมามองเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถิติข้อมูลที่เป็นแฟกต์นะคะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้สึกอารมณ์ดีชอบชั่วดีอะไรพวกนี้เลยนะคะเป็นข้อมูลล้วนๆเลยสิ่งที่เป็นตรงไปตรงมานะคะอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเวลาที่เราต้องการจะสมมติประชุมเนี่ยเราต้องการจะทบทวนว่าเอ๊ะสมมุติว่ามีการ complain เข้ามาเยอะมากนะคะจากพนักงานหรือจากลูกค้านะคะไหนเอาข้อมูลมาดูซิที่เราได้ทำการสำรวจไปนะคะมีประเด็นอะไรบ้างจัดเป็นกลุ่มปัญหาอะไรบ้างกลุ่มปัญหาอันไหนเนี่ยมีการมีจำนวนผู้ร้องเรียนกี่เปอร์เซ็นต์มีตัวตัวเลขเป็นยังไงมีแนวโน้มเป็นยังไงหรือว่าเราพูดคุยเกี่ยวกับที่จะตั้งเป้าหมายการทำงานนะคะอ่ะเราก็จะชวนทุกคนสวมหมวกในการไปดูซิ baseline หรือข้อมูลเก่ามันเป็นยังไงบ้างวิธีการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยเราได้มายังไงอ่าอันนี้ค่ะคือเป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นกลางไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเลยอันนี้คือหมวกสีขาวซึ่งก็เหมาะนะคะที่จะนำมาใช้ในการสื่อสารด้วย อ่าคราวนี้หมวกใบที่สองก็คือหมวกสีแดงนะคะเวลาที่เห็นสีแดงอ้อก็จะนึกถึงความฉูดฉาดความจี๊ดจ๊าดความแซ่บของมันใช่ไหมคะดังนั้นจึงเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ หมวกสีแดงเนี่ยก็เป็นการชวนให้ทุกคนแสดงความรู้สึกแชร์ว่าความคิดเห็นส่วนตัวต่อเรื่องนี้คุณคิดยังไงนะคะเป็นการแสดงอารมณ์ได้เลยชอบมากเลยหรือว่าก็เฉยๆนะซาบซึ้งหรือว่ารู้สึกรักมากเลยประทับใจรู้สึกหรือว่าในทางลบก็ได้นะคะรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่พอใจรู้สึกเศร้ารู้สึกอะไรก็แล้วแต่เป็นความรู้สึกเลยนะคะซึ่งอันนี้ให้พนักงานเนี่ยเอ่อให้ทีมงานของเราเนี่ยสวมหมวกสีแดงปุ๊บก็ให้อิสระในการให้เขาแชร์และอันนี้เนี่ยก็จะรวมถึงการใช้การ assume นะคะหรือการแบบสมมติฐานการคาดการณ์ใช้ลางสังหรณ์ว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นไหมมันอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมาะนะคะถ้าสมมุติว่าเราเอามาใช้กับการประชุมเราสามารถจะใช้หมวกสีแดงในตอนเริ่มประชุมในบาง issue ในบาง topic เนี่ยคือให้ทุกคนแชร์ความรู้สึกของตัวเองก่อน อันนี้การมีส่วนร่วมก็จะเป็นการเปิดเปิดใจกันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าเรามาใช้ตอนช่วงปิดการประชุมพอเราประชุมประเด็นเนื้อหาต่างๆข้อสรุปเรียบร้อยละได้สิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยละเราอาจจะเป็นการถาม ให้ทุกคนเนี่ยได้แชร์ความคิดเห็น เราคิดกันยังไงกันบ้างนะคะกับ เอ่อเรื่องที่เราได้ข้อสรุปกันตรงนี้ให้แต่ละคนพูดนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นการจูงใจ เอาละค่ะคราวนี้มาหมวกใบที่สามเป็นหมวกสีดำบ้างนะคะ หมวกสีดำเนี่ยเอ่อสีดำก็จะคล้ายๆความเร้นลับใช่ไหมคะเป็นความบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีหนทางอะไรยังไงคือความสงสัยความแล้วบางทีมองทางด้านลบก็ได้นะคะก็คืออาจจะมองเป็นข้อเสียสิ่งที่ไม่ดี ความผิดพลาดนะคะ เป็นข้อด้อยหรือว่าเป็นช่องโหว่ต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทำไมเราต้องชวนให้สวมหมวกสีดำบ้าง ก็เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ ในบางครั้งเนี่ยเราจะต้องประเมินทางด้านของข้อเสีย สมมุติว่าเป็นวิธีการทำงาน หรือว่าเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง A กับ B เราก็อาจจะต้องมีการถกกันว่าข้อเสียของ A คืออะไร ข้อเสียของ B คืออะไรนะคะ ก็ชวนให้ทุกคนมีมุมด้านนี้คล้ายๆ แล้วก็ชวนกันคิดค้นหานะคะ ขณะเดียวกันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นการประเมินด้วยนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนที่เรากำหนดมานะมันมีความสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งอ่ะหมวกสีดำก็จะหมายถึงในแง่ของการที่ค้นหาสิ่งที่ไม่ดี แล้วเราจะได้เกิดความรอบคอบนะคะ แล้วก็ระมัดระวังที่จะป้องกันนั่นเองค่ะ มาถึงหมวกสีเหลืองบ้างแล้วนะคะ ก็เป็นหมวกสีเหลืองเนี่ยอ้อจะนึกถึงความ bright นะคะ ความสว่างสดใสนะคะ บางทีเนี่ยทางด้านเอ่อมองเป็นสัญลักษณ์นะคะ อ้อก็จะนึกถึงดอกทานตะวันนะสีที่มีเป็นดอกไม้ที่มีพลังด้านบวกใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยความหมายของหมวกสีเหลืองก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือการมองด้านที่เป็นข้อดี ที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นอ่าอะไรเดียคุณค่านะคะ สิ่งดีๆนะคะ ซึ่งอันนี้จะตรงกันข้ามกับหมวกสีดำนั่นเองใช่ไหมคะ เอ่อเหมือนกันเลยค่ะ การชวนให้ทุกคนสวมหมวกสีเหลืองเนี่ย อย่างเช่นเวลาเวลาที่เราจะวิเคราะห์ถึงข้อดีของแผนงาน หรือโครงการนี้มีจุดเด่นอะไร มีจุดแข็งอะไรนะคะ เราก็ชวนให้ทุกคนสวมหมวกสีเหลืองง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ คราวนี้มาถึงหมวก เอ่อ ใบที่ ใบสุดท้ายแล้วนะ ขอโทษทีค่ะ เป็นใบที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือหมวกสีเขียวบ้าง สีเขียวนึกถึงอะไรกันเอ่ย <laughs> คิดถึงต้นไม้ อ้อจะคิดถึงต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่มันงอกขึ้นมาจากดิน เป็นต้นใหม่ เป็นเมล็ดที่มันแบบแตก ยอดออกมานะคะ สีเขียวเนี่ย หมวกสีเขียวจึงหมายถึงสิ่งใหม่ค่ะ หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือบางทีเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของเรื่องราวของนวัตกรรมนั่นเองนะคะ ก็ ชวนทุกคนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาสวมหมวกสีเขียวกันนะคะ ชวนทุกคนค้นหานะคะ ว่ามีวิธีการใหม่ๆอะไรบ้างไหมที่เราไม่เคยทำมาก่อน หรือว่ามีวิธีการอะไรไหมที่เราจะเปลี่ยนให้มันดีกว่าเดิม หรือพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อยอดให้ดีกว่าเดิมได้นะคะ หรืออะไรบ้างที่ทำสิ่งนี้แล้ว เอ่อ ลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเรา อ่า นะคะ นี่ก็คือหมวกสีเขียวชวนให้คิดเรื่องความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ และหมวกใบสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือหมวกสีน้ำเงิน เวลาที่นึกถึงหมวกเอ่อนึกถึงสีน้ำเงินเนี่ยอ้อก็จะนึกถึงความ ความสุขุมรอบคอบนะคะหรือบางทีเราใช้เรียกคำว่าหมวกสีฟ้าก็ได้นะคะมันก็คือจะหมายถึงการมองภาพรวมมองอะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบมองเห็นตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเป็นมายังไงนะคะเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการเป็นเอ่อแล้วก็สามารถจะหาถือว่าเวลาที่ใช้หมวกสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยมันคือการได้ข้อสรุปละ มีการเอ่อยุติการการถกเถียงการโต้แย้งนะคะซึ่งเราก็ มักจะใช้หมวกสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยในช่วงท้ายๆของการประชุมแล้วนะคะหลังจากที่เราได้ถกในแง่มุมต่างๆนะคะเนี่ยค่ะคือหมวกหกใบที่เดี๋ยวอ้อจะมียกตัวอย่างให้ฟังด้วยนะคะว่าเวลาเอาไปประชุมเนี่ยเราจะเรียบเรียงหมวกแต่ละสียังไงดีนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการนำไปใช้จริงค่ะ อ่าโอเคเรามา part สุดท้ายกันนั่นก็คือการนำไปใช้นะคะเราสามารถจะใช้หมวกกี่ใบก็ได้ไม่จำกัดนะคะจริงๆแล้วจะเรียงยังไงได้ก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคำแนะนำนะคะในในบาง ในบางหัวข้อแล้วก็ วิธีการเรียงหมวกด้วยเพื่อเป็น guideline ให้ท่านนะคะเราก็เป็นการชวนทุกคนสวมหมวกทีละใบ จินตนาการนะคะอ๋อพอพูดถึงตรงนี้นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะบางทีเนี่ยบอกว่าใช้จินตนาการแต่ถ้าเกิดว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่อยากให้การประชุมนะคะให้ทุกคนรู้สึกสนุกสนานมีความอารมณ์ดีนะคะเพราะเมื่อเรามีอารมณ์ดีมีหรือว่ามีเอ่อเอ่อความไม่เครียดเนี่ยความคิดสร้างสรรค์มันก็จะมาเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำถ้าสมมติว่าอยากจะมีหมวกจริงๆมาตั้งในห้องประชุมได้ไหมได้ค่ะก็อาจจะหาหมวกรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะคะดูเก๋ๆหรือว่าตลกๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ะเราเริ่มฝึกให้พนักงานหรือทีมของเราเนี่ยฝึกในเรื่องของการคิดโดยใช้หมวกหกใบหรือ Six Thinking Hat อันนี้นะคะก็เอาหมวกมาสวมกันนะคะทุกคนเห็นแล้วมันก็จะทำให้กระตุ้นเรื่องความคิดได้นะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายกับการประชุมด้วยนะคะดีไหมคะ อ่ะโอเคงั้นคราวนี้นะคะในการประชุมนะคะเอ่อหรือว่าการหารือกันโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะมันก็มีเคล็ดลับนะคะที่เล็กๆน้อยๆในการที่จะมาแชร์ด้วยนะคะนั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเอ่อเราเนี่ยกำลังจะ อยากจะ เอ่อเรียกว่า เปิดประเด็นนะคะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ถึงข้อดีข้อเสียนะคะพูดง่ายๆว่าเรากำลังพูดถึงหมวกสีเหลืองกับหมวกสีดำนั่นเองนะคะเราควรจะใช้หมวกระหว่าง ถกข้อดีข้อเสียเนี่ยเราควรจะถกอะไรก่อนคำแนะนำของเขาก็บอกว่าเราควรจะใช้หมวกสีเหลืองก่อนหรือว่าเป็นการถกถึงข้อดีจุดเด่นก่อนแล้วค่อยมาหาว่าจุดด้อยหรือข้อเสียมันคืออะไร เขาบอกว่ามันจะทำให้เอ่อถ้าเราเริ่มต้นจากการพูดสิ่งดีๆเนี่ยเดี๋ยวไอ้เอ่อการสนทนามันจะไหลลื่นได้แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้หมวกสีดำก่อน เราถกในเรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีแย่ๆก่อนนะคะอารมณ์ feeling มันมันจะจบเร็วเลยนะคะเพราะว่ามันเหมือนเราจ้องจับผิดก่อนนะคะแล้วอาการเป็นว่าเดี๋ยวมันก็จะมีความ sensitive นะคะแบบกับระหว่างการ complain การการตำหนินะคะความรู้สึกของเราก็จะกลายเป็นแบบเอ้ยงั้นเราไม่ไม่พูดอะไรแล้วบรรยากาศมันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าให้เราถกโดยการใช้หมวกสีเหลืองก่อนด้านบวกแล้วก็ต่อด้วยด้านลบนะคะ อ่ะงั้นคราวนี้พอไหนๆก็พูดถึงหมวกสีดำแล้วนะคะหมวกสีดำเนี่ยก็มีวิธีการใช้ที่เขาแนะนำอยู่สองแบบคือสีดำแล้วต่อด้วยสีเขียว แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสีดำแล้วต่อด้วยหมวกสีแดงนะคะ อย่างแบบแรกเนี่ยสีดำก็คือการถกจุดอ่อนข้อเสียนะคะถ้าต่อด้วยสีเขียวก็คือเป็นการให้ทุกคนนะคะค้นหาวิธีการที่จะพัฒนาหรือแนวทางในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็ทำได้หรือว่าเราใช้หมวกสีดำแล้วต่อด้วยสีแดงสีแดงคือการแสดงความรู้สึกเพราะฉะนั้นพอเราเอ่อใช้หมวกสีดำเนี่ยส่วนมากเรามักจะใช้ในช่วงท้ายๆคือการประเมินนะคะว่าอ่ะจากที่เราคุยทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมที่เราหลุดไปหรือว่ามีอะไรอีกไหมที่เป็นช่องโหว่ ก็ชวนคิดเสร็จใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ข้อสรุปปุ๊บเราใช้สีแดงก็คือให้ทุกคนแชร์ความเห็นค่ะโดยภาพรวมทั้งหมดเกี่ยวกับแผนงานหรือโปรเจกต์เนี้ย ทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ายังไงบ้างอันนี้ค่ะก็คือเทคนิคการใช้หมวกสีดำนะคะต่อด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ อ่ะงั้นคราวนี้นะคะ อ่าอ้อจะยกตัวอย่างสมมติว่าเรามีการนัดประชุมขึ้นมานะคะเป็นสักหนึ่งแมตช์นะคะแต่ว่าเจ้าแมตช์เนี้ยมันเป็นการพูดถึง ชวนให้ทุกคนมาช่วยกันคิดสิ่งใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอยากหาวิธีการใหม่ๆที่ไม่ซ้ำเดิมหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนั่นเองนะคะเราก็จะใช้หมวกเป็นชุดแล้วค่ะเป็นเซตแล้วเราจะเรียงสียังไงนะคะคำแนะนำก็คือเริ่มจากสีขาวก่อนนะคะสีขาวเนี่ยก็เป็นข้อมูลให้ทุกคนนำข้อเท็จจริงสถิตินะคะที่เราเก็บเอามานะคะเอามาดูกันซิหรือว่าเอาข้อมูลที่เราศึกษามาจากในตลาดหรือว่าข้อมูลที่ได้จากพนักงานผลสำรวจเซอร์เวย์ต่างๆมานะคะต่อด้วยหมวกสีเขียวค่ะก็เป็นการศึกษาค่ะข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันมีนัยยะอะไรนะคะเพื่อที่เดี๋ยวจะได้ไปวิเคราะห์ทางเลือกต่อไปนะคะเป็นการวิเคราะห์นั่นเองนะคะต่อด้วยสีเหลืองค่ะนะคะเราก็จะต้องมีการ เรียกว่าเอามาวิเคราะห์ถึงข้อดีนะคะ สมมุติว่าเรามีทางเลือกเหมือนจะเริ่มมีไอเดียจากจากตอนที่เราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนะคะ ว่าอ๋อตัวเลขตัวนี้เนี่ยเอ่อมันสูงเป็นพิเศษเลยนะ มันน่าจะหยิบยกขึ้นมา หรือว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกพนักงานมากๆเลย เราควรจะหยิบยกขึ้นมา น่าจะเป็นทางเลือกอะไรบ้าง เราก็เอาสีเหลืองมาวิเคราะห์ข้อดี แล้วก็เอาหมวกสีดำมาวิเคราะห์ข้อเสียนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ทั้งสองมุมเลยนะคะ คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาสามารถใส่หมวกซ้ำได้นะคะ เราเอาหมวกสีเขียวมาใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะเป็นการกระตุ้นให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนะคะ เอ่อ ค้นหาสิ่งดีๆ หรือไอเดียดีๆ ไอเดียที่ดีที่สุดเพื่อจะกำหนดทางเลือกใหม่ หรือว่าวิธีการใหม่นะคะ ที่แตกต่าง แล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้สีเขียวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพอเราได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะมีวิธีการใหม่ของเราคืออะไร เราก็เอาหมวกสีฟ้ามาใช้ค่ะ หมวกสีฟ้าเนี่ยจะเป็นการเหมือนว่าได้ข้อสรุปละ แล้วก็ลงรายรายละเอียดนะคะ แล้วก็กำหนดมีการวางแผนกำหนดขั้นตอนต่างๆ เริ่มต้นจะต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนกระทั่งถึงจบกระบวนการคืออะไรนะคะ คราวนี้อย่าเพิ่งรีบรีบสรุปนะคะ เราก็ควรจะมี หมวกสีดำมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการมาเหมือนทวนสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราได้ตกลงหรือแผนงานของเราเนี่ยมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกไหม มีข้อด้อยข้อเสียหรือว่าเป็นการมองถึง ความเสี่ยงโอกาสที่จะเกิดช่องโหว่อะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ก็ช่วยกันคิดในมุมด้านนี้ และตบท้ายจบท้ายด้วยการใช้หมวกสีแดงค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ชวนให้ทุกคนเนี่ยแชร์ความรู้สึกต่อสิ่งที่เราได้ช่วยกันคิดนะคะ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรนั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมคะ จากตัวอย่างที่บอกไปเนี่ยมันก็เป็นระบบใช่ไหมคะ เป็นการชวนให้ทุกคนคิดเป็นระบบไปทีละขั้นตอนไปพร้อมๆกัน แล้วก็ไม่หลุดเฟรมนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาการประชุม อันนี้เนี่ยแชร์แมนก็จะต้องแบบเป็นคนที่คอยนำการประชุมนำให้ทุกคนสวมหมวกไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะคะ สมมติว่าเป็นการประชุมอีกเหมือนกัน เป็นการพูดคุยกันเพื่อที่จะ ปรับปรุงสิ่งเดิมให้ดีกว่าเอ่อปรับปรุงจากของเดิมให้ดีกว่าดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือเราเริ่มจากการให้ทุกคนเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของทีมอยู่แล้วอาจจะมีประสบการณ์ สมมุติว่ายกตัวอย่างเอ่อก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแผนงานที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานจากปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้หมวกสีแดงเลยเพื่อให้ทุกคนแชร์ความรู้สึกเลยค่ะว่าจากการที่มีประสบการณ์หรือได้สัมผัสมาด้วยตัวเองเนี่ยให้บอกความรู้สึกว่าคิดยังไง กับแผนงานปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เราใช้หมวกสีเหลืองต่อเลยนะคะ เหลืองกับดำนี่คู่กันมาเลยนะคะ ก็คือวิเคราะห์ว่าข้อดีของแผนงานเก่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง มันมีอะไรบ้าง แล้วข้อเสียก็คือหมวกสีดำมีอะไรบ้าง กระบวนการและวิธีการเก่าในปีที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นใช้หมวกสีเขียวอีกครั้ง ใช้ใช้หมวกสีเขียวนะคะ ซึ่งก็เป็นการชวนให้ทุกคนเนี่ยได้ได้มาเรียกว่าพูดคุยนะคะ ตรวจสอบกระบวนการนะคะ จากวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราเอามาดูสิคะว่านั้นเราน่าจะคิดว่าน่าจะมีวิธีการอะไรในการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ต่อยอดให้ดีกว่าเก่าได้ มีการคือของเก่าไม่ใช่ว่าโละทิ้งทั้งหมด แต่ว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรกันดีนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ตัวช่วยอีกอันหนึ่งก็คือหมวกสีขาวค่ะ เป็นการนำข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ เอามาดูกันนะคะว่าเอ่อเอามาประกอบในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ เป็นการช่วยทำให้ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการปรับปรุงที่มันชัดเจนมากขึ้น เป็นรูปธรรมมากขึ้น เห็นภาพมากขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะเราใช้หมวกสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง เป็นการ สรุปถึงนะคะ แนวทางนะคะใหม่ๆที่เราจะนำมาใช้นะคะ หรือว่าจากข้อมูลที่เราได้ได้ได้มามาวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะมีการกำหนดวิธีการใหม่คืออะไรนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้หมวกสีดำกับสีแดงตบท้ายนะคะ สีดำก็คือการรีวิวจุดอ่อนข้อบกพร่องของวิธีการใหม่ที่เราคิดกันมานะคะ แล้วก็ใช้สีแดงในการให้ทุกคนได้แชร์ความรู้สึกกัน ต่อเอ่อ วิธีการที่เปลี่ยนไปเนี่ยแต่ละคนคิดว่าอย่างไรนะคะ นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของการใช้หมวก นะคะหกใบในการช่วยกระตุ้นการคิดนะคะของสมาชิกทุกคนนะคะจะได้แบบมีทุกมิติเลยอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็ ทุกคนเนี่ยไม่ไม่หลุดเฟรมนะคะไปในทิศทางเดียวกันทำให้เราสามารถควบคุมการพูดการสนทนานะคะให้จบภายในเวลาแล้วก็ได้เนื้อหาที่จะต้องแยกย้ายไปทำนี่แหละค่ะคือหมวกหกใบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะสีเหลืองสีดำสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเอาขอโทษทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกสีขาวนะคะสีเหลืองสีดำสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะหมวกทั้งหกใบนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแง่มุมที่แตกต่างกันไปนะคะดังนั้นค่ะถ้าคิดว่าเอ่อเป็นประโยชน์ท่านลองเอาไปฝึกใช้ดูลองทำกับทีมงานของท่านดูนะคะก็เชื่อว่าอาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ทุกคนก็จะได้มี passion กับการทำงานไปด้วยกัน ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามฟังแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ
สร้าง passion ให้ตัวคุณเพื่อปลุกความคิดสร้างสรรค์ไปกับ People Passion Podcast